สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับนะ เมื่อ2-3 วันก่อนนะครับนะซึ่งก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ ซึ่งเป็นรายการนำฤกษ์วันนี้ครับน้องนะมีลังธรรมดานะครับ มาแบ่งปันให้พี่นะครับนะ จะถูกลงมานิดนึงนะครับ แต่สวยๆทุกองค์ วันนี้คัดมาให้พี่ได้ 20 องค์ 20 รายการ เอามาแบ่งปันให้พี่ได้สะสมได้บูชากันนะครับ มีแต่รายการบนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายมี 20 รายการถูกใจตรงไหนสามารถทักมาได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขนะเบอร์โทรเดียวกันนะครับ หรือ ID Line สำรองก็ได้ครับนะ sirimongkol168 นะครับ เดี๋ยวเริ่มครับจากรายการแรกเลยพี่ชายนะครับนะรายการแรกนะครับ ขอนำเสนอนะครับ เป็นพระสมเด็จรายการนี้ฮะเป็นตะกรุดเงินล้อมซุ้มครับ และก็ตะกรุดเงินที่ฐานครับ รายการนี้ฝังพลอยตรงขอบด้วยนะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับ เลข code number เลข20นะฮะตะกรุดเงิน9ดอกล้อมครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับเบาๆครับที่280 บาทพอพี่นะ280 บาทพอพี่รายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่2เลข code number หมายเลข73ครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาว่านนะครับ องค์ดำปัดนะ เนี่ยฮะมหาว่านนะครับโรยบนสารนะครับนะตะกรุดทองทิพย์ล้อมนะฮะมีทั้งหมดนะฮะ3 3 9 ดอกนะฮะเลข code number 73ครับ นี่ฮะตะกรุดทองทิพย์นะ9ดอกครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะฮะที่280 บาทเหมือนเดิมฮะเอ้ย250 บาทพอ นะวันนี้พิเศษให้พี่นะ250 บาทพอพี่สำหรับรายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่3เลข code number หมายเลข94นะครับรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับประกายนะครับนะรายการนี้องค์แดงนะครับโรยพลอยอกเงินแท้นะครับเลข code number หมายเลข94รายการนี้ก็240 บาทนะครับนะลองเลือกดูว่าชอบถูกใจกันไหมนะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4อีกเนื้อหนึ่งครับเนื้อยอดมหานิยมกับเลข code number หมายเลข71รายการนี้เป็นรายการปฐมฤกษ์นะครับของรายการลังธรรมดาเพิ่งเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับนะเนี่ยองค์ปฐมฤกษ์เนื้อผงน้ำมันมวลสารนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกนะองค์นี้องค์ปฐมฤกษ์ขอที่250 บาทครับพี่รายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปรายการที่5ครับนี่ รายการนี้รายการที่5นะครับนะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นหนึ่งพี่นะ รายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์ดำนะครับนะปัดนาคโรยมวลสารครับ นี่ฮะรายการนี้สวยๆเลยนะครับเนื้อมหาว่านปัดนาคโรยมวลสารเลข code number หมายเลข24นะครับ เลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้สวยๆกันเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยๆกันเลยนะครับนี่ เลข code number หมายเลข24นะครับนะรายการนี้รายการที่5นะครับขอที่220 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่6นะครับนี่ฮะรายการที่6นะครับ เลข code number 143นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานองค์ขาวสมเด็จซุ้มขาวครับนะรายการนี้แบ่งปันที่180 บาท รายการนี้แบ่งปันที่180 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7เลข code number หมายเลข43รายการนี้เป็นลายก้นหอยนะครับปิดทองนะครับหน้าหลังเลยนะครับนี่สวยๆเลย นะครับนะเลข code number หมายเลข43นะฮะ รายการนี้แบ่งปันที่220 บาทนะครับนะรายการที่7นะครับ220 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่8นะครับเลข code number หมายเลข35รายการที่8เลข code number 35รายการนี้เป็นเนื้อน้ำว่านน้ำตาลลงรักแดงนะหน้ากากนวะเลยครับองค์นี้นะครับหน้ากากนวะเลยนะพี่นะใครชอบแบบคลาสสิกคมๆสวยๆแบบนี้ต้องบูชาองค์นี้เลยนะครับนะผมมีสำรององค์หนึ่งนะรายการนี้ขอแค่25พอนะครับ250 บาทพอพี่สำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9เลข code number หมายเลข21นะครับกับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีลงรักนะฮะลงรักปิดทองนะฮะเลข code number หมายเลข21ฮะ รายการนี้เอาไป2ยี่พอพี่นะ220 บาทนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมาครับรายการที่10รายการนี้เลข code number 172นะครับรายการที่10เลข code number 172รายการนี้ครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับนะฝังพลอยตรงกลางหน้าอกรับเนื้อมหาว่านองค์แดงปัดมุกฝังเพชรครับรายการนี้เอาไป220 บาทพอพี่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่11นะครับนี่ตะกรุดเงิน3ดอกเลข code number 44ครับรายการนี้นะครับนะเป็นรายการมหาว่านนะครับนี่ นะครับคืออยู่ค่าชั้นมากนะครับ นี่ตะกรุดเงินแท้3ดอกนะครับรายการนี้นะ เอาไปพี่ชายครับเงินแท้3ดอกเอาไป200นะ40 บาทพอพี่นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12นะครับเลข code number 200นะครับรายการที่12เลข code number 200รายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับนะนี่ สวยๆเลยตะกรุดเงินแท้3ดอกนะครับ โรยพลอยใหญ่ด้านหลังครับเลข code number 200นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ นะฮะแบ่งปันให้พี่นะครับนะองค์นี้นะครับที่220 บาทนะครับนะรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับนะด้านหลังมีฝังนี่ครับนี่รายการนี้เป็นรายการ นี่ฮะนี่ รายการนี้เป็นรายการพิเศษครับนะเนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงิน1ดอกโรยว่านนี่ด้านหลังฝังนะพญานาคราชนะครับนี่และที่สำคัญนะครับไม่มีเลขโค้ดเบอร์นะครับเป็นรายการปั๊มนำฤกษ์หรือรายการตัวอย่างก่อนจะปั๊มจริงฮะรายการนี้เป็นหนึ่งรายการพิเศษขอเพียงแค่300 บาทพอพี่300 บาทพอพี่นะสำหรับรายการที่13ครับนี่ฮะหนึ่งรายการพิเศษนะครับเมื่อสักครู่นะต่อมาครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข50ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมวลสารเหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้1ดอกด้านหลังปิดทองนะครับนี่ โอ้โหสวยๆเลยตรงนี้นะ เลขโค้ดเบอร์50เนี่ยองค์นี้ขอที่240 บาทนะองค์นี้สวยพี่คลาสสิกนะฮะองค์นี้นะองค์ที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดเงิน1ดอกโรยพลอยครับ เลขโค้ดเบอร์105ครับรายการนี้ขอ240 บาทนะครับรายการที่15ครับ ต่อมารายการที่16ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข18นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อนี่ฮะ พญาเสือขาวองค์ดำตะกรุดเงินแท้1ดอกเลขโค้ดเบอร์18ครับ รายการนี้รายการที่16นะครับนะขอที่200นะฮะ30 บาทนะ220พอองค์นี้นะพิเศษให้นะครับท้ายคลิปนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านนะครับองค์ดำปัดนะฮะ นี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข144โรยมวลสารครับปัดนาคนะครับรายการนี้เอาไป220 บาทนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18เลขโค้ดเบอร์หมายเลข51นะครับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อก้นคกนะก้นหอยพญาเสือองค์ว่านดอกทองโรยพลอยอกทองไหลครับเลขโค้ดเบอร์51 220 บาทพอพี่รายการที่18ครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับเลขโค้ดเบอร์200นะครับรายการนี้ปิดทองหน้าหลังปิดทองหลังสายลุงพญาเสือองค์หน้านะครับนะปัดทองนะฮะด้านหลังปิดทองครับรายการนี้เอาไป200พอพี่ชายรายการที่19ต่อมาครับพี่ชายรายการที่20รายการสุดท้ายครับรายการ20รายการสุดท้ายเลขโค้ดเบอร์183รายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับนะนี่ฝังทองไหลครับอุดมนเลยโรยมวลสารเลขโค้ดเบอร์183รายการนี้เอาไป180 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่20นะครับ สำหรับนี้ครับมี20รายการพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยรายการครับขอบพระคุณมากครับ